สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่คือรายการ SuwannaphoomShow นะคะ วันนี้ดิฉันพาท่านผู้ชมมาที่เมืองอาร์มูสฟอร์ดค่ะ ดิฉันกำลังมาดูแผนที่นะคะ ว่าเราจะเดินไปที่จุดหมายปลายทางของเราวันนี้ได้ยังไงนะคะเราอยู่ตรงนี้กันค่ะ และเราจะต้องไปที่ถนนบวมโบลานชลอตเดนะคะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นแถวแถวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ใกล้แล้วค่ะ ไม่หลงแล้วค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าเรามาที่นี่เพราะอะไรค่ะถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมเลขที่ 18 นะคะ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณสมศักดิ์ ไชยทัศนะคะ ซึ่งเป็นนักจิตรกรคนไทยชื่อดังในประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ เกี่ยวกับทางด้านผลงานนะคะ ที่มาของเขาแรงจูงใจ และก็อื่นๆอีกค่ะตอนนี้ดิฉันได้เข้ามาอยู่ในห้องทำงานนะคะวาดรูปของคุณสมศักดิ์ ไชยทัศนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณสมศักดิ์
ครับผม
ไชยทัศ
ครับผม
โอ้นี่วันนี้ชุดแดง
ครับ
แรงฤทธิ์เลยค่ะ
ครับ ปกติชอบแสง
ปกติชอบสีแดงอ๋อ
ชอบสีแดง
ค่ะ ทำไมถึงชอบสีแดง
เออเพราะว่าเป็นสีที่อบอุ่นแล้วก็มีชีวิต
ค่ะ อ่า
แต่ว่าเออจริงๆแล้วอ่ะเออเออเรามาจากประเทศที่อบอุ่น
ค่ะ
ก็ทุกวันมีแสงแดด
ก็คือประเทศไทย
ก็คือประเทศไทย
<laughs> ใช่ใช่ค่ะทำไมด้วยเหตุผลที่ว่ามาเนเธอร์แลนด์มาเพื่อว่าที่จะมาศึกษาทางด้านศิลปะโดยตรงเลยหรือเปล่า
ไม่ครับ
ตอนแรก
จริงๆแล้วผมทำงานที่โรงแรมรอยัลคลิฟ
อ๋อค่ะ
ครับตรงนั้นแล้วก็ผมเจอชาวต่างประเทศ
ค่ะ
หลายๆคนที่ว่าแนะนำไปที่นั่นที่นี่ไปเที่ยวนะอะไรนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ผมก็มาเจอชาวดัตช์สองคน
ค่ะ
ก็แนะนำว่าไปเที่ยวบ้านเราไหมเคยเห็นเมืองนอกไหมอะไรอย่างนี้ผมก็บอกว่าไม่เคยครับ
อ๋อ ไม่เคยไปต่างประเทศเลยตอนก่อนนั้น
ไม่เคยแล้วไม่เคยมีพาสปอร์ต
อ๋อ
แล้วไม่เคยได้เที่ยวไหนทำงานโรงแรมนะ
ค่ะ
ไม่เคยได้เที่ยวไหนคือยากมากกว่าจะได้ไปเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็ ท่านก็บอกว่าเออถ้าอยากไปเราจะการันตีนะไปเที่ยวผมก็
ค่ะ
ขอหัวหน้าบอกว่าเอออยากจะไปเที่ยวเมืองนอกนะ ไปดูงานอาจจะได้ศึกษาต่อที่ประเทศเมืองนอกฝรั่งอาจจะส่งเรียนอะไรเงี้ย
แล้วศึกษาต่อตอนนั้นรู้เลยหรือเปล่าคะว่าจะมาศึกษาทางด้านศิลปะแบบนี้
ก็ ยังไม่รู้ ยังไม่รู้แต่ว่าตอนที่ผม กรอกข้อความลางาน3 เดือนนะ
ค่ะ
พักร้อนแต่ต้องบอกไงว่าไปเพื่ออะไร
ใช่ แล้วเขียนว่ายังไงคะ
ครับ ก็เขียนว่าไปศึกษาต่อต่างประเทศ
ก็เลยต้องทำจริงๆหรือเปล่า
ครับครับ คือแล้วก็พอดี ชาวดัตช์เพื่อนบ้านเขาก็สนใจว่าเออชาวต่างประเทศชาวเอเชียนก็มานะก็ อยากจะทำความรู้จักใช่ไหมผมก็บอกว่าผมขอ
ค่ะ
รูปถ่ายของคุณได้ไหมคุณมีไหมผมอยากจะทำ portrait ของคุณเพื่อคลายเหงาอะไรพวกนี้
ค่ะ
เพื่อนบ้านก็เอา portrait มาให้
ค่ะ
แล้วก็โดยบังเอิญครับเพื่อนบ้านคนหนึ่งก็เป็น จบ art ที่นี่
อืม
แล้วก็ พอดีผมทำ portrait ของเขา
ค่ะ
เขาก็บอกว่าโอ้นี่คุณมี จบ art ที่ประเทศไทยไหมหรือว่าคุณมีใบอะไรที่จะศึกษาเรียน art ที่นี่ไหมคุณมีพื้นฐานไหมอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็บอกว่าเออผมจบแค่ม.6
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ทำงานช่วยพ่อแม่ไม่มีปริญญา คืออยากจะเรียนแต่ก็ไม่ได้เรียน ก็ เขาก็บอกว่าเอางั้นสิ วุฒิม.6 ของคุณนะคุณอาจจะเอาไปแปล แล้วก็เอามาเทียบที่นี่แล้วก็ อาจจะ เริ่มจากเลขศูนย์ก็คือคุณต้องไปเรียน basic
ค่ะ คุณสมศักดิ์เป็นคนที่ไหนคะที่บ้านเรา
ผมเป็นคนจังหวัดเชียงราย
จังหวัดอะไร เชียงรายอ๋อคน
อำเภอเวียงป่าเป้า
อ๋อทางคนภาคเหนือคนภาคเหนือจะเก่งทางด้านงานแกะสลักงานฝีมืออย่างนี้ค่ะเป็นที่ยอมรับมากเลยตอนที่ไปเรียน
ครับ
basic ที่ ยูเทรคนะคะ basic เนี่ยเรียน1 ปีแล้วหลังจากนั้นเรียนแบบวิชาชีพจริงๆเลยหรือเปล่า
ครับ อ่า 4 ปีครับ
4 ปีด้วยกัน
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ศึกษาแล้วเรียนทางด้านศิลปะใช่ไหมคะถ้าจะพูดได้
ครับ ครับ
เป็นศิลปะทั่วๆไปหรือเปล่าคะหรือว่าเฉพาะเจาะจงสาขาวิชาอะไรไปเลย
เออแรกๆ2 ปีศิลปะทั่วไปครับ
ค่ะ
จำเป็นต้องทำเป็นวิชาบังคับ
ต้องเรียนทุกอย่างเลย
ครับแม้กระทั่งดีไซน์เสื้อผ้าอะไร
ค่ะ
model design ถ่ายหนัง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ photography
ค่ะ
ได้เรียนทั้งหมดเลยเป็นวิชาบังคับ
ค่ะความจริงชอบแล้วก็เคยทำมาทางด้านวาดรูปนะคะ portrait
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าไปเรียนในชั้น basic เรียนได้หลายอย่างแล้วไม่เปลี่ยนใจ
คือ
ที่จะไปทำอย่างอื่นทางด้านศิลปะ
คือ คือทดลองครับทดลองทุกวิชาแต่ก็ไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็จำเป็นต้องทำเพราะคะแนน ถ้างั้นก็ไม่จบอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ครับแต่ว่าเขาก็มีข้อแม้บอกว่าถ้าคุณขึ้นปีสามนะ คุณเลือกสาขาของคุณได้เลย
อา
แล้วก็ผมก็ตัดสินใจว่าเราจะต้องเป็นนักจิตรกรให้ได้นักวาดนี่แหละ
วาดรูปเนี่ยนะคะ
วาดรูปนี่แหละ
ค่ะเจาะจงหรือเปล่าคะว่าเป็นรูปอะไร
คือ ตามที่จริงแล้วไม่ได้เจาะจง
ค่ะ
คือ ตั้งใจว่าเราจะเป็นนักวาดภาพอย่างเดียว
ค่ะอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
อืม
ไม่ได้เจาะจงครับ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วก็ความสามารถเราความจริงต้องมีฐานที่ดี
ครับ
เราถึงจะวาดรูปในลักษณะต่างๆหลายๆอย่างได้
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าที่ประเทศ เนเธอร์แลนด์นะครับ
ค่ะ
เวลาคุณจะวาดรูปคุณไม่ใช่ว่าเอา ภาพถ่ายมานะแล้วก็ copy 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 เขาไม่ให้ทำ เขาให้คุณทำขึ้นมาโชว์ไอเดียเป็นของตัวเอง
อ๋อ ค่ะ
ครับโชว์ขึ้นมาเลยว่า ทำไมคุณถึงวาดภาพนี้ แล้วเขาก็จะบังคับให้คุณเรียนเกี่ยวกับ
ค่ะ
history of art culture
ค่ะ
วัฒนธรรมประเพณี
ค่ะของทั้ง
ของยุโรปของทั่วโลกเลยครับ
ยุโรปทั่วโลกเลยก็ว่าได้โอ้ยกว้างเลยนะคะ
ครับ กว้างตั้งแต่อียิปต์อะครับ
ค่ะ โอ้
ผมได้เรียนจาก history ตั้งแต่อียิปต์สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
ค่ะ
พวกเสาพวกลาย ลายของเมืองนอก
อ๋อ
ไทยอะไรแบบนี้
อย่างนี้น่าสนุกนะ
ครับ
ทำให้เรารู้กว้างจากที่ว่าเราจุดสนใจนิดเดียวว่าเราชอบแค่ตรงนี้แต่พอไปเรียนจริงๆโหไอ้นี่
ครับรู้กว้าง ครับ ครับแต่ไม่ใช่แต่วาดภาพอย่างเดียว
อืม ใช่
คือจะจำเป็นต้องรู้หมดว่า
อืม
ก่อนที่คุณจะวาดภาพเนี่ย
ค่ะ
ภาพของคุณไปถูกกับใครมั่งยกตัวอย่างเช่น ไปเจอไปก๊อปปี้ของฟินเซนต์ฟันโคกไหม
ค่ะ โอ้อันนั้นไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
หรือไปก๊อปปี้ของอันคนอื่นเขาไหม
ค่ะ
คุณต้องศึกษาให้พร้อมว่า
อืม
ถ้าภาพของคุณไปชนกับเขาอ่ะ
ใช่
รีบหนีแล้ว
ห้ามใช่ไหมคะมันก็เป็นเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรเป็นการเลียนแบบเหมือนกัน
รีบหนีแล้วครับครับรีบหนีแล้วเราจะไม่ก๊อปปี้
อ๋อ
เราจะไม่เลียนแบบ
ค่ะ
เราจะต้องเป็นสไตล์ของตัวเอง
อ๋อศิลปินที่คุณสมศักดิ์ชื่นชอบอยู่ในใจเนี่ยมีไหมคะ
เออมีนะครับ
ใครคะชาติไหน
ฟรานซิสเบคอน
ไม่รู้จักเลย
ชาวอังกฤษครับ
เอาชาวอังกฤษแล้วเขาวาดรูปลักษณะไหนคะ
ครับ ลักษณะสไตล์ครึ่งครึ่งกลางๆนะคือ
ค่ะ
ไม่เป็น abstraction มากมายแต่ดูพอรู้เรื่อง
ดูพอรู้เรื่อง <laughs> นี่ไม่รู้เรื่องเลย